สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART นะครับ วันนี้ครับเราจะนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับเหรียญรัชกาลที่ เก้า นั่นเองครับ เคยสังเกตไหมครับว่าลวดลายบนเหรียญในแต่ละชนิด เช่น หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์ นะครับ หรือเหรียญที่ระลึกต่างๆนะครับ มีลวดลายอะไร และลวดลายนั้นคือที่ไหน มีความเป็นมาอย่างไรครับ วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าเรื่องครับ ลวดลายบนเหรียญรัชกาลที่ เก้า นั่นเองนะครับ ในแต่ละชนิดราคานั่นเอง เพราะในแต่ละชนิดราคาครับ ก็จะมีเหรียญที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่า วันนี้เราจะพูดถึงเหรียญชนิดราคาเท่าไหร่ และลวดลายจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ความสำคัญของลวดลายบนเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในรัชกาลที่ เก้า นะครับ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในรัชกาลที่ เก้า มีลวดลายที่แสดงถึงสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ครับ โดยด้านหน้าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนบริเวณกลางเหรียญ มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า นะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย พินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านขอบซ้ายของเหรียญก็จะมีคำว่ารัชกาลที่ เก้า ในทุกชนิดราคาครับ เป็นการแสดงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยนั่นเอง ส่วนด้านหลังครับของเหรียญกระสาบหมุนเวียนเป็นรูปศาสนสถานต่างๆ ที่มีความสำคัญของประเทศไทยครับ เพื่อแสดงถึงสถาบันศาสนา นอกจากนี้นะครับ ภายในวงเหรียญด้านบนมีคำว่าประเทศไทย เพื่อแสดงถึงสถาบันของชาตินั่นเองครับ ลวดลายของศาสนสถานของไทย บนเหรียญกระสาบหมุนเวียนรัชกาลที่ เก้า นะครับ บนเหรียญกระสาบหมุนเวียนทุกชนิดราคาครับ ได้นำภาพของศาสนสถานสำคัญในประเทศไทย มาเป็นลวดลายด้านหลังของเหรียญกระสาบ ซึ่งศาสนสถานแต่ละแห่งครับ ก็จะมีประวัติความเป็นมาสถานที่ท่องเที่ยวในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยครับ และเป็นที่รู้จักของทั้งชาวไทยและต่างประเทศ โดยลวดลายศาสนสถานด้านหลังเหรียญกระสาบหมุนเวียน ก็จะมีแตกต่างกันออกไปครับ เรียนรู้ลวดลายบนเหรียญรัชกาลที่เก้าครับ วันนี้จะเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคา ห้า บาทนั่นเองนะครับ ด้านหลังของเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิด ห้า บาท ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นภาพพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ซึ่งเป็นวัดประจำของรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ โดยมีการสันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างมาก่อน ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ ชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทองนั่นเองครับ เพราะมีต้นไทรทองอยู่ภายในวัด ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สองครับ ได้เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์แห่งนครเวียงจันทร์ คิดจะตั้งตัวเป็นอิสระ ซึ่งแม่ทัพของไทยที่เป็นผู้รักษาพระนครในขณะนั้นคือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิทโพภูเบนนะครับ พระราชโอรสในรัชกาลที่สองส่งตั้งกองบัญชาการรบอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ โดยกองทัพของเจ้าอนุวงศ์ได้พ่ายแพ้ก่อนที่จะยกกองทัพมาถึงพระนคร ทำให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธพิพิธโภคภูเบนมีความศรัทธาและได้ปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ได้พระราชทานนามวัดแห่งนี้ใหม่ว่าวัดเบญจมบพิตรครับ และในช่วงของสมัยรัชกาลที่ห้าทรงมีพระราชดำริที่จะขยายพระนครและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระราชฐานที่ประทับแห่งใหม่คือพระราชวังดุสิต บริเวณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระที่นั่งวิมานเมฆ พระที่นั่งอภิเษกดุสิตเป็นต้นนะครับ โดยบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ของวัดร้างสองแห่งคือ วัดดุสิตและวัดปากคลอง ซึ่งตามประเพณีเดิมครับ จะต้องสร้างวัดขึ้นทดแทน แต่พระองค์ทรงเลือกสถาปนาวัดเบญจมบพิตรแทนและมีการมีการพระราชดำริครับ ที่จะสถาปนาขึ้นเป็นวัดใหญ่ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับ ให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ครับ เป็นผู้ออกแบบและควบคุมการก่อสร้างวัดเบญจมบพิตรนะครับ โดยออกแบบให้พระอุโบสถอุโบสถนะครับของวัด ประดับด้วยหินอ่อนจากอิตาลีทั้งหลังเลยครับ เป็นอาคารทรงจัตุรมุข มีมุขเด็ดยื่นออกมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ หลังคาซ้อนกันห้าชั้นนะครับ ภายในพระอุโบสถได้ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง ซึ่งพระองค์ทรงเติมสร้อยของพระนามวัดเป็น วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองครับ ซึ่งการนำภาพพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร ดุสิตวนารามไว้ด้านหลังเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคาห้าบาทนะครับ ในสมัยรัชกาลที่เก้านั่นเอง ลองนำเหรียญห้าบาทครับในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ มาพลิกดูด้านหลังครับ ก็จะเห็นความสวยงามของวัดเบญจมบพิตรนะครับ ซึ่งวัดเบญจมบพิตร ดุสิตวนารามเป็นวัดประจำ รัชกาลที่ห้านะครับ หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง โดยมีการสันนิษฐานว่าวัดสร้างมาก่อนการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทองนะครับ แล้วก็มีการโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เป็นผู้ออกแบบและควบคุมการก่อสร้างวัดเบญจมบพิตร โดยออกแบบให้พระอุโบสถของวัดครับประดิษฐ์ประทับ ประดับด้วยหินอ่อนจากอิตาลีทั้งหลังครับและอาคารจะเป็นลักษณะทรงจัตุรมุขมีมุขเด็ด ยื่นออกมาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หลังคาซ้อนกันห้าชั้นนะครับซึ่งภายในพระอุโบสถได้ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองนั่นเอง ซึ่งพระองค์ก็ทรงเติมสร้อยของพระนามวัดเป็น วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับก็เราจะสามารถดูความสวยงามหรือลวดลายบนเหรียญรัชกาลที่ห้าราคาห้าบาทครับก็จะเป็นเหรียญ ที่มีรูป ของวัดเบญจมบพิตรนั่นเองครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ การเรียนรู้ลวดลายบนเหรียญรัชกาลที่เก้า รูปวัดเบญจมบพิตร ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe หรือกดติดตามช่อง VZMART นะครับสะกดง่ายๆครับ V Z M A R T เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ